In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาและความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์ ห้องสมุดพูดได้ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประเด็นที่จะได้ทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมในครั้งนี้ก็คือ เราจะต้องเป็นคนที่รู้จักเสียสละ เพราะการเสียสละนี้ เป็นเรื่องของการที่จะทำให้ หัวใจของเราเนี่ย ผูกมัดกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามั่นคง แล้วก็ในแง่ของสังคม ก็จะทำให้สังคมนี้ ได้เติมเต็ม กับสิ่งที่เราได้เสียสละไป ก็จะเป็นสังคมที่มีแต่ความเสมอภาค เป็นสังคมที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นสังคมที่เราสามารถจะอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขได้ ก็เนื่องมาจากมีการเสียสละ การเสียสละนี้มันก็มี อยู่สองสามรูปแบบ ก็คือเสียสละในเรื่องของ ทรัพย์สินเงินทอง นะครับนี่หนึ่ง เสียสละกระทั่งชีวิต แล้วก็เสียสละในเรื่องของเวลา อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เราควรที่จะได้มา พูดคุยกันนะครับ เพราะสังคมของเราทุกวันนี้ บางทีเมื่อเราพูดคำว่าเสียสละเนี่ย บางทีเรามักจะมองไปในรูปแบบ เป็นการเสียเปรียบ คำว่าเสียสละนี้ไม่ใช่เรื่องเสียเปรียบ หรือไม่ใช่เรื่องเสียท่า คือเสียเปรียบยังไงคนอื่นเขาไม่ได้เสียสละเขาไม่ได้ให้เราเป็นคนให้ เขาไม่ได้บริจาคเราเป็นคนบริจาคนี่เราก็เสียเปรียบเขา ไม่ใช่นะครับ การที่เราเสียสละนี่แหละเป็นคนที่ได้เปรียบ คนอื่นเขาไม่เสียสละเราเสียสละนี่เราอย่าว่าเราเป็นคนเสียเปรียบ เราเป็นคนที่ได้เปรียบเพราะเรามี เรื่องการเสียสละนี่ทำให้คนที่ได้รับ รักเรา มีน้ำใจที่ดีต่อเราแล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทรงตอบแทนผลบุญให้ ในอดีต ตัวอย่างมีแล้ว ตั้งสมัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาซอฮาบะห์ เสียสละ ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง ท่านอุสมาน เคยมีทรัพย์สินเงินทองมาก นะครับ เวลามีการ ปกป้องอิสลามครั้งใด ท่านบริจาคบางครั้งอูฐถึงร้อยตัว ท่านสามารถที่จะเสียสละให้ได้ และซอฮาบะห์หลายๆท่าน ได้เสียชีวิต สละชีวิตเพื่อปกป้องอัลอิสลาม แล้วก็ บรรดา ผู้ที่ทำหน้าที่ปกครองอาณาจักรอิสลามหลายท่าน นะครับจะเป็นอุมัรอิบนุคอตตอบก็ดีอุมัรบินอับดุลอาซิซก็ดี ในช่วงของสมัย อับบาซียะห์นี่นะครับ เสียสละความสุขส่วนตัว เสียสละทรัพย์สินเงินทอง ในเรื่องของ ความสุขส่วนตัวนี่นะครับ เห็นได้ชัดเจน จากท่านอุมัรบินอับดุลอาซิซ ก่อนจากที่ทำหน้าที่เป็นคอลีฟะห์เคยใส่เสื้อผ้าชุดหนึ่ง แพงๆ หลายหลายหลายสิบหลายร้อยดีนาร์ พอหลังจากที่ทำหน้าที่เป็นคอลีฟะห์แล้วเนี่ยนะครับ เสื้อผ้า ก็ใช้เสื้อผ้าเก่าๆ และทรัพย์สินเงินทองบอกกับภรรยาว่า ให้เอามาเป็นในใส่ในกองคลังทั้งหมด เสียสละเข้ากองคลังเข้าส่วนรวม ฉะนั้นในเรื่องอย่างนี้เราเห็นนักวิชาการหลายท่านก็ได้เขียนในประวัติศาสตร์ว่า ท่านอุมัรบินอับดุลอาซิซเนี่ย เสียสละใช้เสื้อผ้าเก่าๆตอนเป็นผู้ปกครองอาณาจักรอิสลาม ครั้งหนึ่งท่านขึ้นมิมบัต แล้วก็มีผู้คนได้สังเกต แล้วก็มีการพูดคุยกันว่า อุมัรบินอับดุลอาซิซนี่ เสื้อผ้าของท่านที่ขาดมีรอยปะชนในกี่ที่ คือเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าที่ปะชน ปรากฏว่า พอละหมาดเสร็จ ก็มีคนก็ออกมาพูดคุยว่าเขานับกันแล้วรวมแล้วได้สิบที่ เสื้อผ้าชุดเดียวนะครับมีรอยปะชนถึงสิบที่ นี่คือชีวิตของกอลีฟะห์ ถ้าจะกอบเกยเงินทองนั้นมากมายกายของแค่ไหนก็ได้เพราะเป็นผู้ปกครองอาณาจักรอิสลามทั้งหมด แต่ก่อนจากนั้นท่านเคยใส่ เสื้อผ้าชุดหนึ่งหลายดีนาร์ นะครับ แต่แล้วต้องมาใส่เสื้อผ้า ชุดหนึ่งหลังจากเป็นคอลีฟะห์แล้วประมาณสี่ดีนาร์เท่านั้น นี่ก็เป็นเรื่องที่แต่ละคนเสียสละ ฉะนั้นการเสียสละตรงนี้นะครับผมก็อยากจะได้นำอายะห์อัลกุรอาน ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า วะลาตัจอัลยะดะกะมักลูละตันอิลาอุนุกิอุนุกิกะ วะลาตับซุตฮา กุลลัลบัสติ ฟะตักอุดะมะลูมันมะฮซูรอ และอย่าให้มือของเจ้าถูกตึงอยู่ที่ลำคอ ของเจ้า อย่าให้ให้ตึงอยู่ที่คอต้นคอของเจ้า และอย่าแบมือมันจนหมดสิ้น มิฉะนั้นเจ้าจะกลายเป็นผู้ถูกประณามเศร้าโศกเสียใจหมายถึงอย่างไร หมายถึงว่าการที่เอามือที่ไปตึงอยู่ที่คอนั้นก็คือไม่ยอมที่จะ หยิบยื่นหรือบริจาคอะไรให้กับใครเลย เอามือเกาะคอแน่นเลยไม่ยอมที่จะควักกระเป๋าพูดกันภาษาไทยง่ายๆนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่า จะเป็นคนที่ แบมือให้หมดเลยก็ไม่ใช่ นะครับ ถ้าทำอย่างนั้นแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นในเรื่องเข้าความความถูกประณามได้แล้วก็เป็นเรื่องที่เศร้าโศกเสียใจ แต่นี้พอพูดถึงตรงนี้นะครับ อัลลอฮ์ได้บอกไว้ในอัลกุรอานอีกอายะห์นึงว่าวะญาฮิดูบิอัมวาลิกุมวะอันฟุซิกุมฟีซะบีลิลลาห์ และพวกเจ้าจงเป็นผู้ที่เสียสละต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทั้ง ชีวิต แล้วก็ทั้งทรัพย์สิน ทั้งทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตของท่านวะญาฮิดูบิอัมวาลิกุมใช้ทรัพย์สิน วะอัมฟุซิกุมแล้วก็ชีวิตของพวกเจ้าในหนทางของอัลลอฮ์ ฉะนั้นในเรื่องอย่างนี้นะครับ เราเห็นได้ว่า จะเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างไร ผู้ที่มีความศรัทธานั้นสามารถเสียสละได้ ถ้าเสียสละเงินทอง เราไม่มี เราก็เสียสละในเรื่องของ แรงกาย ถ้าแรงกายเรา เราไม่มีกำลังที่จะสละได้ ก็ความคิดการชี้นำเสียสละเดินไปบ้านลูกหลานคนนี้ไปบอกให้เขาทำความดี หรือว่าเดินไปหาเพื่อนฝูงไปชวนเขาให้ทำความดีคนที่พอจะทำได้ อย่างนี้เรียกว่าเสียสละในเรื่องของเวลาที่ใช้เวลาไปทางเป็นประโยชน์ ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย ในช่วงของ วันอีดุลอัฎฮานะครับ อีกไม่กี่วันที่จะมาถึงนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากในเรื่องของการเสียสละก็คือ การที่เราเนี่ยควรจะ ทำอุดฮิยะห์ นะครับเพราะว่าอัลลอฮ์บอกไว้ในกุรอานว่าฟะศ็อลลิลิร็อบบิกะวันฮัร และเจ้าจงละหมาดต่อพระผู้อภิบาลของเจ้า แล้วก็จงทำอุดฮิยะห์ การทำอุดฮิยะห์นี่มันเป็นเรื่องที่ เสียสละ เพื่อที่จะให้ทุกคน ได้เกิดความอิ่มเอิบ ท่านพี่น้องทั้งหลาย เราจะเห็นได้ว่าการทำอุดฮิยะห์นั้น ท่านนบีบอกว่าใครที่มีความสามารถ ในการที่จะทำอุดฮิยะห์ได้ แล้วก็ไม่ทำก็จงอย่าเข้าใกล้ที่ละหมาดของเรา ตรงนี้ก็เป็นคำพูดของท่านนบีที่ทำให้ทุกคนได้คิดได้ว่า ถ้าเรามีแล้วไม่ทำเนี่ย ถ้าเราอยู่ในสมัยของท่านนบี นบีบอกอยากถ้าเราได้ยินเสียงท่านนบีได้บอกว่า ใครที่มีความสามารถจะทำอุดฮิยะห์ได้แล้วไม่ทำก็จะมาละหมาดรวมกับฉันอย่าเข้าที่ ละหมาด ใกล้ที่ละหมาดของฉันเนี่ย เราจะมีความรู้สึกอย่างไร ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องคิดกันนะครับ ฉะนั้นการทำอุดฮิยะห์นี่ เราจะเห็นได้ว่ามันสอดคล้องกันกับวันอีดุลอัฎฮา เพราะว่า วันอีดุลอัฎฮานี่นะครับ เราสามารถที่จะเชือดอุดฮิยะห์ได้ นะครับในวันอีดุลอัฎฮาหลังจากละหมาดแล้ว และไปวันตัชริกอีกสามวัน แต่ที่วันอีดุลอัฎฮานี่เป็นวันรื่นเริง เป็นวันสนุกสนาน ที่เรามักจะมีให้เด็กของเราในแข่งขันนู่นแข่งขันนี่ในทางที่ถูกต้องเลยครับเด็กสนุกสนานแต่นี้อยากจะถาม ท่านผู้ชมนะครับว่า เด็กเรานั้นน่ะถ้าหากว่าตอนเช้าหลังจากละหมาดแล้ว เขาจะสนุกสนานได้ไหมแต่ท้องเขาหิว เขาไม่ได้กินอะไร มาจากบ้าน เพราะว่าหนึ่ง ละหมาดอีดุลอัฎฮานี่ละหมาดเช้า และอาหารมื้อแรกท่านนบีนั่นจะกินเนื้อกุรบาน แต่เขาเด็กๆเขาก็มีความหวังในการที่จะมากินอาหารเช้าหลังจากละหมาดแล้ว ที่มัสยิด คาดว่าจะมีการเชือดกุรบาน และเดี๋ยวกินแล้วจะได้สนุกสนานกัน เล่นกีฬา บ้างตอบปัญหาอะไรกันหรือว่าสนุกสนานในทางที่ถูกต้อง แต่แล้วเขาไม่ได้กินอะไรเลยถามว่าเด็กๆเหล่านั้น เขาสามารถที่จะสนุกสนานได้ไหม ท่านผู้ชมที่เคารพ การทำอุฎฮิยะห์นั้นน่ะ วัวตัวหนึ่งนั้นเราจะมองดูว่ามันเกินกำลัง แต่ดูความ ที่ศาสนาให้เกิดความสะดวก ก็มีทั้งเจ็ดหุ้นนะครับ สามารถทำได้เจ็ดคน สามารถทำได้เจ็ดคน วัวตัวหนึ่ง เนี่ยจะกี่หมื่นแล้วก็หารกันเจ็ดคนก็สามารถที่จะทำได้ ใครที่มีความสามารถจะทำได้ทั้งตัวก็ทำแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องของเนื้อ แน่นอนเหลือเกิน คน ยากคนจน หรือว่าเด็กกำพร้าเนี่ย ก็ไม่ สามารถจะซื้อ บริโภคกันได้ทุกวัน แต่ถ้าหากว่าถึงวันอีดุลอัฎฮาที่ไรเขาก็ได้กินเนื้อเหมือนอย่างที่หลายๆองค์กรเช่นอย่างกับ ทาง มูลนิธิศรัทธาชนนี่นะครับ ได้ทำอุฎฮิยะห์หรือตามมัสยิดต่างๆนี่นะครับก็เพื่อไปแจกเด็กกำพร้าไปแจกคนยากจนเพราะเนื้อกุรบันเราเห็นได้ว่าที่ท่านนบีได้บอกว่าให้ทำเป็นสามส่วน ก็นี่ยังครบถ้วนสมบูรณ์เลย นะครับ ก็คือหนึ่ง ถ้าเราจะทำกุรบานนะครับหนึ่งเราก็เก็บไว้กินส่วนหนึ่ง แล้วก็สองให้กับคนยากคนจนสามให้กับคนที่ จะร่ำรวยแค่ไหนอะไรแค่ไหนก็ได้เขาเรียกฮะดียะห์ให้กับเพื่อนบ้านให้กับคนที่เรารู้จักมักคุ้นเคารพนับถือกัน ก็สรุปแล้วว่าอุฎฮิยะห์เนี่ยก็จะกระจายไปในรูปแบบด้วยทำให้เกิดความรักความสามัคคี ได้อย่างดี ในแง่ของสังคมในแง่ของภาคผลบุญนั้นแน่นอนและเกิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงตอบแทนให้ในวันกิยามะห์อันนี้ดังที่เราได้ทราบกันแล้ว แต่ที่อยากจะพูดตรงนี้ก็คือเพื่อที่จะให้เราได้รู้จักเป็นการเสียสละ ถามว่า ในวันอีดุลอัฎฮาหรือในวันตัชริกอีกสามวันนั้น เด็กๆไปสนุกสนานที่มัสยิด แล้วได้กินเนื้อกุรบันเนื้ออุฎฮิยะห์เนี่ย แล้วก็เนื้ออุฎฮิยะห์เนี่ยเด็กๆจะรู้เลยว่าอันนี้พ่อแม่ของเราหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นคนที่รวมตัวกัน จัดแล้วก็เชือดสัตว์แล้วก็เอามาหุงต้มให้เราได้รับประทานเนี่ยเรา มีความรู้สึกยังไง ลูกหลานเราได้กินอาหารได้กินเนื้อ เนื้อจะแกงจะต้มจะอะไรก็แล้วแต่หรือจะผัดจะทอด ผมเชื่อเหลือเกินว่า ความรักความสามัคคีในท้องที่นั้นหรือว่าระหว่างพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆมันก็จะเกิดขึ้น และถือว่าเป็นการเสียสละ ฉะนั้นเราจะเห็นได้ในอัลกุรอานที่บอกไว้หลายที่ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการที่เรา ได้เสียสละนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่อไปในอายะห์ต่อไปนี้ว่าอินนะร็อบบะกะยะบซุตุรริซกะลิมัยยะชาอุวะยักดิรอินนะฮูกานะบิอิบาดิฮิคอบีรอนบะซีรอ แท้จริงพระผู้อภิบาลของเจ้าทรงเพิ่มพูน นะครับทรงเพิ่มพูนปัจจัยยังชีพแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ และทรงให้คับแคบ คือแม้ว่าให้มีริสกีที่ที่คับแคบลงก็ได้ แท้จริงพระองค์เป็นผู้ทรงรอบรู้เป็นผู้ทรงเห็นปวงเบาของพระองค์ ฉะนั้นพี่น้องหลายเราเสียสละนะครับ เสียสละไปนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่ ให้ความเพิ่มพูนมากมายขึ้นมาหรือพระองค์ใช้เกิดความคับแคบนี้ก็ด้วยกับความประสงค์ของพระองค์นั่นเอง แต่อย่าลืมว่า เราอยู่ร่วมกันในสังคมเขาเรียกสังคมมนุษย์เป็นสังคมที่จะต้อง พึ่งพาอาศัยกัน เป็นสังคมที่จะต้องหยิบยื่นให้ซึ่งกันและกัน เป็นสังคมที่ มือบนนั้นจะต้องหย่อนให้กับมือล่าง นะครับนี่เขาเรียกเป็นสังคมที่จะต้องเกี่ยวพันกันไปโดยตลอดและเราจะเป็นผู้ที่ก้าวเดินกันไปพร้อมๆกัน ฉะนั้นในวันอีดุลอัฎฮาที่จะมาถึงนี้ ก็หวังว่าลูกหลานของเรา คงจะไปสนุกสนาน ที่มัสยิดในรูปแบบของจะเล่นกีฬาก็ดีหรือว่าจะรูปแบบตอบปัญหาคำถามอะไรต่างๆในทางที่ดีนะครับก็คงจะเป็นเยาวชนของเราที่ท้องอิ่มด้วยกับเนื้อกุรบานด้วยแต่ถ้าหากว่าท้องเขาหิวเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าเขาคงจะไม่มีความเบิกบานและไม่มีความสดชื่นในการที่เขาจะสนุกสนานหรือเล่นกีฬา นะครับท่านพี่น้องทั้งหลาย ถ้าหากว่าเรารวมตัวกันนะครับในพื้นที่แต่ละพื้นที่และเราก็ทำเพื่อที่ลูกหลานเราจะได้เห็นตัวอย่างที่ดี ในตอนที่เป็นเยาวชนนั้นลูกหลานจะดีใจมากในเมื่อเห็นว่าผู้ใหญ่นี่เอาหุงต้มแกงให้กับลูกหลานกินนะครับมันไม่ต่างอะไรกันในครอบครัวที่พ่อแม่เป็นคนทำอาหารนะครับพ่อช่วยแม่ทำอาหารและได้เวลาก็ยกสำรับมาแล้วก็เรียกลูกมากินถามว่าลูกมีความสบายใจไหมครับเหมือนอย่างที่มัสยิดผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เชือดอุฎฮิยะห์และประกอบอาหารแล้วก็เรียกเยาวชนมากินแล้วก็สนุกสนานอย่างเป็นผู้ที่ท้องอิ่มนะครับฉะนั้นจึงขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับอินชาอัลลอฮ์เราคงจะได้พบกันในช่วงต่อไปนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
In the world, the wider world, Islam is here for us. In the The wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.